สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับสินค้าชิ้นหนึ่ง แต่คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการรีวิวเจาะจงไปที่สินค้านะครับ ผมจะรีวิว เจาะจงไปที่ร้านที่ผมซื้อมานะครับ นั่นก็คือร้านนี้ครับ MF Relax Camera นะครับ search ใน Facebook ได้ นะครับ ทำไมผมถึงมารีวิวร้านนี้ คือร้านนี้จำหน่ายเลนส์มือหมุนนะครับ ตัวสวยๆแจ่มๆ ทั้งนั้นเลย นะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาสัก 2-3 ร้านแล้วล่ะ แต่มีร้านเนี้ย ในรูป display อะไรต่างๆเนี่ยก็สวยดีนะครับ แล้วก็ดูโปรไฟล์แล้วเนี่ย ก็น่าเชื่อถือนะครับ นี่คือกล่องพัสดุที่เขาส่งมานะครับ ก็สั่งไป ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ วัน2วันก็ได้แล้ว ท่านหลังนี่จริงๆเป็นชื่อที่อยู่ผู้ส่ง ซึ่งมันไม่ใช่สาระสำคัญ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชื่ออยู่ผม ซึ่งก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของในกล่องกันดีกว่า นะครับ ถ้าใครลอง search เข้าไปดูนะฮะ ตามนี้นะครับใน Facebook ก็จะเห็นว่า ของในร้านนี้สวยทุกชิ้นครับ มาดูกันนะครับว่า มันจริงอย่างที่เขาโฆษณาใน Facebook ไว้หรือเปล่า ผมก็ยังไม่ได้เห็นของในกล่องนะครับ เราจะแกะนะครับ โอเค นะครับ ร้านนี้นะฮะ จุดเด่นนะครับ คือของสวยนะครับ ก็ราคาก็ตามสภาพของนะครับ ของสวยนี่ประมาณสะสมเลยฮะ สเปคสะสม ตามที่เขาโฆษณาอยู่ในเฟซเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย นะฮะ ปกติผมก็ไม่เคยดีกว่า ไม่เคยรีวิวร้าน อาจจะใส่ไว้ในคลิปบ้างอะไรบ้าง จริงๆ ถ้าร้านไหนเนี่ย ผมซื้อเนี่ยเขาแถมเขาลดเนี่ย ผมก็พูดถึงเขานะ ร้านไหนไม่ลดก็ ไม่อยากพูดถึงอ่ะ ฟังดู เหมือน ขู่กรรโชกไงไม่รู้นะ ธรรมดาครับ แต่ว่าไม่ ส่วนใหญ่สินไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลย ที่ผมมารีวิวเนี่ย จะเป็นของที่ผมเสียเงินซื้อมาเอง ทั้งนั้นเลย นะครับ ไม่เคยได้สปอนเซอร์ แต่ เรียกว่าเดี๋ยวเรียกว่ารีวิวเลย เรียกแกะกล่องเพราะมีคนท้วงมาว่า รีวิวแค่นี้อย่ารีวิว ส่วนใหญ่ไม่ได้รีวิวครับ แกะกล่องมาดูข้างในครับ นี่ครับ packaging อันนี้ นะเป็น แผ่นกันกระแทกอะฟอร์ม อันนี้ไม่เคยได้จากร้านไหนอะส่วนใหญ่ก็เป็น bubble กันกระแทกเป็น ป๊อปแปะ นะฮะ อย่างนี้ส่วนใหญ่นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่านหนังสือพิมพ์มาบ้าง ซึ่งมันก็โอเคนะฮะ มันก็โอเค ไม่ใช่ว่ามันแย่ มันถูก มันอะไรยังไง ซึ่งถ้า packaging คือ สาระมันอยู่ที่ว่าคุณทำให้สินค้าแล้วเนี่ย กระทบกระเทือนระหว่างขนส่งหรือเปล่า ถ้าคุณแพ็คดีมันก็โอเคอะ โอเค นะครับ อันนี้ ของลมกระแทก โอเค ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะฮะ นี่ก็เป็นแพ็กเกจ โอเค แกะดู เลนส์ร้านนี้นะครับคือ มีแสนก็หมดนะฮะมีแสนก็หมดแสนนะ เพราะว่าของเขาสวยจริงๆแล้วก็ พี่คนขายเนี่ยผมก็ไม่รู้จักเขานะฮะไม่เคยถามชื่อพี่เขาสักที แต่เห็นชื่อเขาตอนส่งอ่ะไม่รู้น่าจะคนเดียวกันแหละเจ้าของร้านก็ให้คำแนะนำดีครับให้คำแนะนำดี โอเค นี่แกะ กันกระแทกออกไปแล้วนะชั้นหนึ่ง แกะออกแล้ว เจอนี่ครับ เป็นเล็บ เหมือนไว้ห่ออาหารนะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตอีกชั้นหนึ่งครับ โอเค แพ็คอย่างนี้นี่ผมยังไม่เคยเจอ ร้านไหนนะในไทยนะฮะในไทยยังไม่เจอ อเมริกานี่ก็อย่าหวังนะถ้าจะเจอแพ็คของสภาพนี้ก็ ญี่ปุ่นนะฮะ มาตรฐานญี่ปุ่น ตัวนี้นะฮะจากรูปนะฮะ ลองเข้าไปดูก็ได้ครับถ้าเดี๋ยวถ้าเปิดให้ดูแล้วก็จะดูนะสภาพกระติบ นะฮะ Lens มือหมุนส่วนใหญ่ก็จะมีกระติบ โห เหล็กอย่างเดิมนะมีร่องรอยฮะแต่ว่าดูจากสายตาแล้วก็เดิมฮะหมดโอเคเดี๋ยวเปิดดูเลยครับ เอาข้างในมีอีกครับ กันกระแทกกันสุดๆ โอเคมาดูที่กระติบก่อนนะ น่าจะเห็นแล้วนะ Takumar แล้วก็ 35/135 3.5 นะ ทับ135ก็รู้แล้วเป็นเลนอะไร โอเค ด้านล่างไม่มีอะไร นะครับ เล็บอีกชั้นนึงอีก โอ้โห สวดยอดไปเลยรวบพี่ โอเค เดี๋ยวขอแกะแล้วกัน โอเคนะครับ สภาพโดยรอบนะครับกระติบ เอากระติบบอกไปดีกว่า มาดู ฮูดกับฝาก่อน อันนี้ตั้งไว้ก่อน โอเค ฝาแท้ ผมรู้สึกนะฮะในความรู้สึกผมเนี่ยถ้าจะลงไปดูในเน็ตนะผมไม่มีความรู้รายละเอียดมากนะฮะแต่ว่า ถ้าเห็นเนี่ย บางฝาบางตัวเนี่ยที่เป็นของ PENTAX เนี่ยจะเป็นปั๊มซึ่งตรงเนี้ยผมเอะใจหลายทีแล้วว่า มันไม่เนียนอ่ะมันเหมือนคุณเอาฝาสังกะสีมาแล้วคุณก็ตัวปั๊มตอกให้มันนูนขึ้นมาซึ่งมันอาจจะเป็นของแท้เขามีอาจจะมีรุ่นนั้นแต่ผมก็ไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่เนียนไงมันควรจะเรียบงี้นะครับตรงนี้ก็เป็น ฝาอลูมิเนียมนูนขึ้นมา ตัวนี้เป็นตัวนูนนะฮะจับแล้วมันจะสะดุดมือนิดนึงนะครับ ฮูด สองรุ่นนะฮะ ก็น่าจะใส่ได้2รุ่นนะ รุ่นนี้กับรุ่นนี้นะครับ ปิด ไม่ตัวนี้จริงๆนะฮะถ้า มันก็จะมีเหมือนกำมะหยี่อยู่รอบๆนะนี่ก็เก่าแล้วก็ กริบเลยครับ ลองหมุนดูครับระยะโฟกัส ลื่นเลยครับ ลื่นครับ บอกซูมมายืดออกมานะ มีรอยอะไรไหม รอบๆช่วยผมดูด้วยนะฮะมีรอยตรงนี้นะฮะ ไม่ซีเรียสไม่ได้มีผลต่อการถ่ายแน่นอน โอเค มาดูที่ ตัวเลขค่าต่างๆชัดเวอร์ นะครับ ชัดเวอร์ครับ ดู ด้านหน้านะฮะเดี๋ยวผมจะเปิด ค่า F กว้างๆนะครับจะได้เห็น นะได้ยินเสียงคลิกนะ โอเค นะฮะ ที่ F กว้างสุดครับ เลนครับ มีฝุ่นบ้างนะครับ ตามสภาพเลนเก่า ของแท้ต้องมีฝุ่น นะฮะ ผมอยากให้เห็นเบลดจัง ไม่รู้จะเห็นแน่ทำไงให้เห็นได้เปล่าลองขยับไฟเข้ามาใกล้ๆโอเคมีมุมน่าจะมองเห็นนะ เท่าที่ดูนะฮะ เบสสะอาดนะครับไม่มีน้ำมัน ก็ตามมาตรฐาน Lens มือหมุนนะฮะ สภาพดี คือ 1 body มีรอยใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ 2 หน้า Lens coat ดีไหมนะฮะ อันนี้มีรอย cleaning นะฮะ ผมเห็น โอเค ก็เดี๋ยวลองเช็ดดู ถ้ามันโอเคมันก็น่าจะดีขึ้นนะฮะ มีฝุ่นมากน้อยแค่ไหน ฝุ่นมากเม็ดใหญ่ไหม อยู่ด้านในด้านนอก มีผลต่อภาพไหม มีราไหม มีฝ้าไหมนะครับ แล้วก็โฟกัสลื่นไหม แล้วก็ F คลิกไหม ถ้าคลิกอย่างนี้คือคลิกไม่รูดปื๊ดอย่างนี้นะ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Super Multi Coat Takumar นะฮะ โอเค ลองเข้าไปดูนะฮะ เว็บของพี่เขาตามเมื่อกี้เดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ที่นี่ ใน Facebook นะฮะ ลองดู ก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอให้สนุกกับการถ่ายรูปครับ